ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร กับผมนายเกียรติคุณต้นยาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่เจ็ด อำเภอบางบัวทองตำบลบางบัวทองตำบลสโหนลอยตำบลพิมลราชอำเภอไทรน้อยตำบลไทรน้อยตำบลคลองขวาง พรรคก้าวไกล ไม่มีใครนอกจากประชาชน ท่านประธานครับ วันนี้ผมขออนุญาตอภิปราย เรื่องรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย หรือว่า ThaiPbs ขอบคุณโสดครับ วันนี้น่ารักกว่าวันก่อนไม่ต้องขอก็ขึ้นรูปให้ ผมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ThaiPbs ก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้แทนผมเป็นทนายความ ผมมีปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ที่ไม่มีช่องทางอื่นใดจะไป ไม่มีสถานีช่องไหนที่ให้โอกาส ชาวบ้านที่มีความทุกข์ ชาวบ้านที่ประสบปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ไม่เป็นประเด็นดราม่าไม่มีช่องไหนให้โอกาสเหมือน ThaiPbs อย่างกรณีที่รั้วบ้านพังหมู่บ้านจัดสรรที่อำเภอไทรน้อย กรณีล่าสุดคือบ้านมั่นคงไม่ตรงปก เขา ไปซื้อบ้านแต่ไปอยู่เหมือนแคมป์คนงานสังกะสี ขอบคุณครับ ThaiPbs ที่เห็นประโยชน์ เห็นคุณค่า เห็นความเป็นคน คนเท่ากันเหมือนก้าวไกลเรานะครับขอบคุณจริงๆแต่วันนี้ที่ผมต้องอภิปรายท่าน ด้วยความรัก อาจารย์เจิมศักดิ์ ผมติดตามวอตดอกท่านตั้งแต่ผมเรียนมัธยม ทุกวันผมต้องรีบกลับบ้าน มาเปิดทีวี ดูรายการของท่าน ศรัทธามากดีใจด้วยวันนี้ได้เจอท่านที่นี่ อยากจะฝากท่าน ให้ช่วย ช่วยยังไงล่ะครับ ขอสไลด์ผ่านไปด้วยครับ นี่คือรายการดีๆของ ThaiPbs คุณจะหาดูที่ไหนไม่ได้เลยในโลกนี้ รายการดีๆแบบนี้ นอกจาก ThaiPbs เท่านั้น หนึ่งในนั้นที่เห็นคือรายการสถานีประชาชน คุณต้นพิธีกรชาย คุณหญิงพิธีกรหญิง ลงพื้นที่ทุกครั้งที่มีปัญหา เช้าแปดโมงเก้าโมงลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์จริง เที่ยงบ่ายรีบกลับสถานีเพื่อมาจัดรายการสด เอาความทุกข์ของพี่น้องประชาชนมาเผยแพร่ ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหา ดีใจครับที่มีช่องทางนี้ให้ประชาชน แต่สิ่งหนึ่ง ที่ตระหนักอยู่เสมอคือที่มาขอสไลด์ด้วยนะครับ นี่ครับ ใครๆก็ตราหน้าว่าที่มาของท่านคือภาษีบาป มันผิดเหรอครับ เงินนะครับไม่ใช่งู ใครก็ใช้ได้ นี่เป็นช่องทางในการบริหารเงินที่ดีที่สุดแต่ ผมไม่อยากนะครับ ไม่อยากให้ไอ้ สองพัน ล้านต่อปีเนี่ยคนที่เสียภาษีบาปเขาจะมาทวงคืน คนที่กินเหล้า แล้วเขาต้องตับไตพิการเขาขอไปรักษาเขาได้ไหม คนที่สูบบุหรี่แล้วเป็นถุงลมโป่งพองเขาขอไอ้ สองพัน ล้านนี้ไปรักษาเขาได้ไหม ในเมื่ออะไรขอสไลด์ต่อไปด้วยครับ นี่ครับคือคำตอบ มันคือเรตติ้ง มันคือตัวชี้วัด มันคือผลตอบแทนผลิตภัณฑ์ดีๆที่ท่านทำ คอนเทนต์ดีๆที่ท่านทำเนื้อหาดีๆที่ท่านทำ เรตติ้งท่านอยู่อันดับที่อะไหรสิบสี่ ไม่ต้องพูดถึง top สิบ นะครับช่องน้อยสีมากสีช่องใหม่ช่องเก่าช่องย่านรังสิตย่านวิภาวดีช่องดิจิตอล ไม่ต้องพูดถึงเขานะครับระดับ top สิบ ของเราเนี่ยอยู่ลำดับที่สิบสี่ เหนือใครครับเหนือหอยม่วงฮะ ดีใจไหมครับ เราเหนือกว่าเขาดีใจไหมครับ ผมไม่ดีใจด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรตติ้งเมื่อปีหกสี่นะ แล้วดูรายงานท่านวันนี้ท่านมารายงานที่สภาเรา สองพันห้าร้อยสิบห้า ขอสไลด์ถัดไปครับ นี่ครับสองห้าหกห้า เมื่อกี้ระดับสิบสี่ สองห้าหกห้า ลำดับที่เท่าไหร่ครับสิบเจ็ด ลำดับนี้โอเคไหมครับ โอเคเพราะโอเคแปลว่าตกลง ลำดับท่านโอเคนะครับตกลง ถ้าคุณวิโรจน์ของผมมาเจอเนี่ยคุณวิโรจน์ต้องร้องว้าย มันตกลงขนาดนี้ช่วยเหรอ แล้วถ้าปีหน้าท่านมารายงานอีกผมไม่รู้นะว่าเรตติ้งของท่านน่ะจะตกไปถึงขนาดไหนอ่ะ ลำดับสุดท้ายเลยหรือเปล่า ไม่อยากเห็นนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ท่านทำดีอยู่แล้วมีประโยชน์อยู่แล้ว ท่านเหมือนอะไรไหมครับ เหมือนร้านลับ ทำอาหารดีอาหารอร่อยสะอาด แต่ไม่มีใครไปกินอ่ะ คนเรามีสองขานะครับขาขวาท่านดีแล้วผลงานดีคอนเทนต์ดีรายการดีแต่ขาซ้ายทำไมไม่เดินล่ะครับหาคนมาดูสิครับ หาคนมาดูรายการท่านสิครับนะครับจะช่วยให้รายการนี้อยู่ต่อไปช่วยให้สถานีนี้อยู่ต่อไป ผมอยากจะให้สถานีนี้ อยู่กับพี่น้องประชาชนเป็นที่พึ่ง เป็นที่หวัง เป็นที่อาศัย เป็นช่องทางสุดท้ายของชีวิตเขา ที่เขาจะทวงคืนความเป็นธรรม ขอร้องนะครับ ช่วยหาคนดูเพิ่มผมคิดว่าท่านทำได้ท่านเก่งอาจารย์เจิมศักดิ์ท่านผอ.ท่านเก่งทำได้เพื่อนๆที่อยู่ในสื่ออื่นๆทำไมเขาทำได้อะทำไมเขาหาคนมาดูได้อะนะครับผมว่าท่านทำได้สไลด์สุดท้ายก็คือสิ่งที่ผมจะฝากไว้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเด็กยิ่งเล็กยิ่งดูดีนะครับแต่ไม่มีคนดูตอบผมหน่อยสิครับทำไมไม่มีคนดูอย่าให้ผมต้องบอกเลยครับมหาไม่กล้าสอนสังฆราชผมเคารพอาจารย์ผมคิดว่าปีหน้าอาจารย์จะให้ของขวัญที่มีค่าที่สุดของผมก็คือเรตติ้งที่เพิ่มขึ้นกว่าปีนี้ผมฝันนะครับว่าอยากได้ของขวัญนั้นจากอาจารย์อยากได้ของขวัญนั้นจาก thaipbs พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เขาไม่มีช่องทางที่จะไปเผยแพร่ไปบอกความทุกข์ความเดือดร้อนของเขาก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับด้วยความเคารพนะครับอาจารย์ปีหน้าเจอกันผมขอเรตติ้งที่ดีกว่านี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านกฤติทัศน์แสงธน